ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชีเน่อยู่ที่ไหนคะซอแอ
ตลาดนัมเบอร์วันรามสองค่ะ
ตลาด Number One ราม2นะคะ หลังจากที่เคยมาเดินตลาดแล้ว2ครั้งถึง3ครั้งนะคะ วันนี้ก็มา เดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือจะบอกว่าเน่สดชื่น ก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เน่สดชื่นหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับช่อง
ชีเน่ Channel นะคะ
ชีเน่ Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ตลาดเขาเรียกว่าตลาด นิรันดร์รัตน์หรือ Number One
Number One รามสอง
ตลาดอะไรอยู่ตรงข้ามมอรามคำแหง2นะคะ วันนี้เรามาอยู่นี่ ร้านห่อเงินนะคะ ผัดเส้น10 บาท อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคุณพี่เขาผัดด้านใน คุณพี่เขากำลังจะผัดพอดีแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์แล้วก็ลองชิมนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
เพชรบุรี
เพชรบุรีเป็นหนุ่มเพชรบุรีนี่พี่ผัดอะไรอยู่นี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไทย น้อย
น้อยนี่ผัดอะไรคะพี่
ผัดไทยครับ
ผัดไทย อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อหนูมาไม่ทันสิ
ไม่ทันครับ
แล้วผัดไทยเสร็จผัดอะไรต่อ
หมี่อิ้ว
ซีอิ๊วอ๋อคุณพี่เวลาถามคุณพี่เขาว่าผัดไทยเสร็จแล้วผัดอะไรต่อคุณพี่เขาจะหันมาดูว่า อะไรจะหมดแล้วนะคะ ก็คือผัดซีอิ๊ว คะน้าแบบยั่วๆแบบเกินเหตุนะคะทุกคน คะน้าที่นี่ปลอดสารพิษทุกคนจะสังเกตได้มันมีแมลงกินนะ ใช้ไฟร้อนมากจากนั้นใช้น้ำมันหอย หอยที่ดีต้องเป็นหอยอะไรคะพี่ รู้ไหมหอยอะไร หอยอะไรอ่ะ หอยนางรมนะคะ เนี่ยผัดซีอิ๊วอ๋อ อุ้ยหอมขึ้นมาเลยเอาผักขึ้นมาก่อนเหรอ
ก็ผัดเส้นทีหลัง
พี่น้อยบอกว่าเอาผักขึ้นมาก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผัดเส้นแล้วก็ใส่ผักใช่ไหม
ใส่ทีหลัง
อ๋อผักจะใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็มี อะไรคะเนี่ย
กระเทียม
และมีกระเทียมนะคะถ่ายโดยกระเทยนะคะใส่กระเทียมลงไปอุ้ยกระเทียมหอมมาก กระเทยได้กลิ่นของกระเทียมแล้วนะคะหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำเหรอใส่อะไรอ๋อใส่น้ำนี่ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำ นี่แล้วก็อันนี้ผงชูรสเหรอคะ น้ำตาลนะคะทุกคนแหมมุกเนาะ อันนี้ผงนัวนิดหน่อยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันหอยลงไปอีกจึงหนึ่งตบนะคะปิดด้วยอะไรอะคุณพี่อันนั้นอะ
5
สูตร1สูตร2นะคะไม่มีสปอนเซอร์เข้านะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ อันนี้เส้นมันสุกหรือยังคะพี่ อ๋อเส้นยังไม่สุกก็คือให้น้ำมันซึมเข้าไปเนาะในเส้นนะคะ หลังจากรอเส้นสุกเรามาทางนี้ดีกว่า
ใส่ทุกอย่างนะคะ
10 บาทเดี๋ยวมาดู10 บาทนี่10 บาทแบบนี้เนาะใส่กุ้งแห้งใส่พริกใส่ถั่วใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ไข่นะคะ10 บาทห่อเดียวเหรอลูก มาดูการห่อดีกว่า
อะไรบ้างคะ
อ๋ออันนี้ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ มียังไงคะมีใกล้ย่างใกล้ย่างยังไง ใกล้สุกหรือยังคะพี่น้อย นี่หมี่ก็ใกล้แล้วนะคะกระทะคือไหม้แล้วค่ะตอนนี้ใส่แล้วจ้า ใส่คะน้าลงไปยั่วๆจ้า หลังจากนั้นคลุกเคล้านะคะ อ่ะ ปังปัง
อันนี้20จ้ะ
นี่
10 บาท ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างไหมอันนี้ ค่ะแต่ไม่ต้องเผ็ด ไม่เผ็ด
อ่ะ10 บาทนะคะอันนี้ พริกกุ้งแห้ง ถั่ว น้ำตาล พูดไม่ทันคนทำอ่ะแกทำไวมาก
เอาเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่กี่ห่อคะ 20 บาทห่อเดียว ได้ค่ะสักครู่นะคะห่อนี้แป๊บนึงค่ะ ใส่เครื่องปรุงได้หมดเลยนะจ๊ะ เพิ่มอีกห่อหนึ่ง เพิ่มอีกห่อหนึ่งโอเคจ้ะ
3 ห่อห่อละ10 บาทนะคะ
สักครู่นะคะ
นี่ อันนี้ราคาแบบห่อละ10 บาทนะคะทุกคน น่ากินมาก นี่ พี่หวานนี่คือเรามีวันหยุดไหมคะ
ไม่อะค่ะ
ขายทุกวันเลยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
บ่าย 3:30ค่ะถึง 4 ทุ่ม
3:30 ถึง 4 ทุ่ม ก็ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรคะพี่หวาน
ตรงนี้เขาเรียกโซน Food Street ค่ะ Food Street
ฟู้ดสตรีท
ใช่
แล้วเขาเรียกตลาดอะไรตรงเนี้ย
ตลาดนัมเบอร์วันราม 2
ตลาดนัมเบอร์วันราม 2นะคะ
20ใช่ไหมคะใส่ทุกอย่างนะคะ ไม่ใส่ค่ะ
แบบนี้20 บาทไม่ใส่อะไรเลย นี่อู้เยอะอยู่นะ นี่ของคุณพี่เขานะคะ20 บาท20 บาทกินอิ่มไหมซอแอนต้องกิน5 ถุงอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่กินเยอะนะคะ20เหมือนกันเนาะไม่ปรุง อุ้ยด้านหลังคือยังไงอ่ะ สับอะไรโจ๊ะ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 
ผัดเสียงผัดสีชมพูใช่ไหมคะ
อ๋อเขาเริ่มต้นนะคะทุกคนที่ราคา10บาทนะคะพิเศษก็มี15บาทแล้วก็20บาทเนาะแต่ว่าถ้ามุดใครไม่ได้บอกก็คือ10บาทนะคะ นี่ ร้านห่อเงินนะคะทุกคนก็จะมีผัดมาม่าผัดมาม่าขี้เมาผัดไทย ผัดไทยวุ้นเส้น ผัดหมี่ซั่วผัดหมี่ชมพู ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่แล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะให้ซอแอไปต่อแถวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะสั่ง4เมนูนะคะกลับบ้านเนาะ ไปลองชิมกัน จะสั่งแค่แบบว่า10บาทนะคะทุกคน แล้วก็ให้เขาปรุงไปเสร็จเลย อ่ะเดี๋ยวถึงตาชีเน่ อ่ะถูกเปล่าถูกแถวถูกป่ะถูกใช่ไหมหนูเอาเป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่1เอาแบบ10บาทนะ แล้วก็
จะแยกเครื่องปรุงไปหรือว่าจะใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยค่ะแล้วก็เป็นผัดหมี่สีชมพู1อันนี้เขาเรียกผัดอะไรนะ
ผัดหมี่ซั่ว
ผัดหมี่ซั่ว1แล้วก็มาม่าขี้เมา1ปลาเต่าเต้ย1ไม่มีนะคะร้านนี้ป้าไม่มีปลาเต่าเต้ย สรุปคือจริงๆอะทุกคนฉันก็ยังไม่รู้นะว่าปลาเต่าเต้ยหน้าตาเป็นยังไงแกรู้ไหม
ไม่รู้
มาแล้วใส่แล้วแบบเร็วแบบอุ๊ยแกดูดิทำแบบไวมาก
นับหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ่ะใส่ไปแล้วเนี่ยกุ้ง
สองสามสี่
พูดไม่ทันกุ้งแห้งพริก ถั่วน้ำตาลนะคะแล้วก็มีออกไข่ ทำไวมากกวนอิมพันมือถ้าอยู่ในเกม ROV นี่ก็คือกาลีอ่ะเคยรู้ปะกาลีที่มันปล่อยแบบปิ้ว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 อย่างเงี้ยไวมาก เสร็จแล้วนะคะในราคา40 บาทฟักตังก่อน เดี๋ยวคนข้างหลัง
เส้นหมี่กับเส้นใหญ่ ได้ค่ะ
40 บาทนะคะห่อละ10 บาทเดี๋ยวเรากลับไปชิมกันที่คอนโดนะจ๊ะนี่
ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง ทุกอย่าง ไหม เอาใหญ่เหมือนเดิม
ตะละแลนเฮ้ยแกตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 40 นาที 4 ทุ่ม 40 นาทีนะคะทุกคนไม่ผิด คือลืมไปเลยว่าเราอ่ะจะต้องมาถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูว่า หน้าตาอาหารเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบใส่ชุดจะนอนแล้ว นี่ทุกคนราคา 40 บาทได้เต็มถาดเลย ก็จะมีนี่เลยนะคะนี่ผัดมาม่าขี้เมา แล้วก็ผัดหมี่สีชมพูนะคะ ต่อด้วย ผัดซีอิ๊วเนาะเส้นใหญ่แล้วก็ผัดหมี่ซั่วเหรอใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมากินกันนะจ๊ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าที่พี่น้ำหวานนะคะเขาปรุงให้แล้วเนี่ยทุกคนก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะความกุ้งแห้งเนาะความพริกความถั่วนะคะ ความน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราคนก่อน นี่เป็นมาม่า ลองชิมมาม่าก่อนได้ไหม มาม่าจ้า อุ๊ย แต่เล็บสวยมากทุกคนนี่ อย่าลืมนะคะ เล็บสวยๆ จากร้าน Pink Area Beauty Bar and Cafe นะคะ ของเอแคร์แล้วก็นันนิสามณีนะคะ ก็ใครอยากไปทำก็โปรโมชั่นเยอะมากอะไรเยอะมากนะคะ ราคาไม่แพงเลย ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ชิมมาม่าขี้เมา ก็ไม่แปลกใจเลยที่ว่า ลูกค้าเขาเยอะ อร่อยต่อแอ้ ฉันถามเขาว่า ฉันถามพี่น้อยว่าทำไมแบบไม่ชิมเลย เขาบอกว่า เขาขายมา 21 ปีแล้ว คือ รสชาติคือปัวทุกคน พอดีเลยอ่ะ มีอย่างเงี้ยก็ชอบกินนะ ต้องแบบมีไข่ด้วย อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็อร่อย10 บาทอ่ะ ความจริงอ่ะ20 บาทก็อิ่มนะแก น้องผู้หญิงก็คือซื้อห่อเดียว10 บาท ที่คนสั่งเยอะสุดนะ ก็จะเป็นเนี่ยผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ รองลงมาก็จะเป็น มาม่าขี้เมา แล้วก็หมี่ชมพูเนาะที่สั่งเยอะแล้วก็หมี่ซั่ว อันนี้ก็อร่อย แต่ที่ฉันชอบที่สุดคือตอนนี้คืออันนี้ลองกินนี้ก่อน อันนี้เขาไม่ได้ปรุงเหรอ อ๋อปรุงอยู่นี่ไงพริก ถั่ว อุ้ยกุ้งแห้ง แดงมาก ลองชิมก่อน10 คะแนน ในราคา10 บาท ปริมาณเท่านี้ รสชาติแบบนี้ 9.8 แก อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ 4 เมนูนี้นะ เมนูที่ว่าชิเน่ให้อร่อยที่สุดนะ มาม่าขี้เมาอันดับ1รองลงมาก็คือ รองลงมาฉันเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้อร่อยออกหวาน นี่หมี่ชมพู แล้วรองลงมาก็คืออันนี้ แต่อันนี้2อันนี้ตีคู่กันมานะจริงๆแล้วอะ แต่ว่าอันนี้อร่อยดีนะ ผัดหมี่ซั่วเนี่ย ทุกคนอยากไปกินก็ตามกันไปกินได้เลยนะคะ10 บาท แต่ฉันก็เห็นมีขายเยอะเนาะแบบเนี้ย อย่าลืมทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ชีเน่ด้วยนะคะ แล้วก็ แฟนเพจก็ชื่อชีเน่ Channel นะคะ Instagram ก็ชื่อชีเน่ Channel YouTube ก็ชื่อชีเน่ Channel TikTok เลยไม่ค่อยเป็นทุกคนสมัครไว้งั้นแหละ ก็ชื่อชีเน่ Channel ลากันไปก่อนนะคะ